I know I would be nothing without you.
เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับ คนแปลกหน้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย
ดังนั้นแนะนำตัวแล้วกัน วันนี้ครับเรา
ที่มันผม ไม่ได้
วันนี้เราจะมาโชว์ obby กันนะครับ ซึ่งระหว่าง obby ของผม vs obby ของพิธีบอลส่งทรัพย์อันไหนจะมีความ epic มากกว่ากันนะครับ แต่เรามีกฎมาตรการว่าห้ามตายเกิน3ครั้ง ใครตายเกิน3ครั้งเกมแพ้ มาเริ่มที่ของผมก่อนเลยครับ
นะแน่ใจอ่ะ
แน่ใจสิ ผมอาจจะไม่พูดเยอะนะครับ มาเริ่มเลย
อันนี้คือ obby ของเพื่อนผมไปกันเลย
แอดไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าเกิดอยากเล่น
เก็บพูดจบ เนี่ย ที่ไม่พูดเยอะเพราะขี้เกียจพูดเยอะ
ไม่หรอก ซีเรียส ซีเรียส แต่ต้องรอกันนะจ๊ะ ใช่ไหมท่านผู้ชมเราต้องรอกันนะ obby ของผมอาจจะนานหน่อย เพราะว่า ผมอาจจะไปเร็ว อาจจะไม่รอเพื่อนนะ เพราะว่ามันอาจจะตัดคลิปไม่ทัน เอาเดี๋ยวนี้เมื่อไหร่
อะไร
ใครถึงก่อนคนนั้นชนะ ใครตายเกิน3ครั้งแพ้ เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนผมอยู่ไหน เพื่อนผมตามหลังอยู่
เฮ้ยกูไม่เจ็บใช่ป่าวะกูเจ็บดีว่ะ
ผมเป็นคนสร้างผมรู้เยอะกับเพื่อนนี่แหละเหตุผลครับ ไหนนะแอบรอมารอหน่อยรอหน่อยโอ้ อาจจะไม่เสียเลือดสำหรับแกเหรอครึ่งหนึ่งเลย เอาพี่ของผมอะมีโอกาสครั้งเดียวตายครับ
เจ็บ
เพื่อนผมตามไม่ทันแล้ว
ดีลั่นยิ้ม จะไม่รู้จะจิ้ม จะกิน
ไอขี้โกงอะไอดีม
ใจ
ไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ว่านะครับขอโทษนะครับ
ดีดีดีไม่จะทักไป
วายวายตามไม่ทันวายวาย
ดาวิดไป ไป ขอเร็ว อีกไม่นานน่าจะครึ่งหยาดแล้วมั้งอ้าว
คุณผู้ชมครับผมมีความลับด้วยนะครับออบบี้ของผมอะ อ้าวแล้วผมมาทำไมเนี่ยมันก็จะไปก่อนผมสิ
กูเพิ่งมาใช่ไหม
อ้าวเหรออย่าพูดหยาบคายในช่องกู หนึ่งครั้งแล้วไม่นะ
กูก็
ว้าสองครั้งแล้วสองครั้งแล้ว
กูก็เล่นเหมือนมึงไงสองครั้งเหมือนมึงอะ
เอาเหรอ ตายสองครั้งเหมือนกันเหรอ อ้าวแล้วงั้น1-1แล้วครับดูกันครับใครตายรอบนี้ถ้าเกิดคุณแพ้คุณต้องพูดว่าแพ้นะอย่านะอย่าโกหกกันนะ
ผมมีชีวิตสองรอบเหมือนคุณน่ะ
เดี๋ยวผมเหลืออีกหนึ่งชีวิตคุณ
สองชีวิตมึงตายไปครั้งเดียวมึงบ้า
ไม่กูตายท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมว่าคลิปที่แล้วอ่ะไอตอนนั้นอะผมตายสองรอบ
อ้าวมึงตายสองรอบเหรอ
กูเดทสองรอบ
กูตายไปรอบเดียว
เอ้าไอ้ต้นตีนกูก็แพ้ดิถ้าเกิดกูตายอ่ะ ท่านผู้ชมให้กำลังใจผมด้วย ผมคิดว่าผมอาจจะตายก็ได้ใครจะไม่รู้
ไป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 อย่าเลยลูก เอา
เกือบขาดกูไม่ทำตามกฎของเกมกูเลยถ้าเกิดมึงขี่รถไฟไปชนกูนี่กูล้มเลยนะเนี่ย อ้าวขึ้นไม่ทัน อ้าวคุณรู้ไหม ว่าผมพยายามว่าแค่ไหนเอ้ยมันห้ามชนะ ขอร้องขอร้องเทวดาผมไม่อยากแพ้ตาแรกตาแรกไม่ให้อนุญาตให้แพ้ ผมเป็นคนสร้างนะผมตายเยอะกว่ามันอีก
สร้างใจเยอะกว่าคนเล่นวะครับ
Yes yes หักมุมว่ะมาเริ่มทีวีของเพื่อนผมแล้วครับ อันนี้ของผมอ่ะอันนี้ของผมผมช่วยเพื่อนสร้างเลยนะครับนี่ของเพื่อนผมเป็นบรรยากาศ
พูดเลย
เริ่มตั้งแต่อันใหม่เลย
เอาไป เออกูเจ็บเออ
<laughs> ผมไม่มีอาการอะไรเลยโอ้ไม่มีอาการจริงด้วยเสียเลือดเยอะขนาดนี้
ตก แล้วคุณจำทางจำไอ้ทางเฟดนรกนั่นไหม
คุณอย่ามั่วสิผมจำไม่ได้เหมือนกัน
คุณเห็นตัวอะไรที่มันยืนมองคุณไหม
เห็น